คือท่าเดินแบบ
ถ้าเดินสวักแก๊กนะ
ขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่มา
โห
เอานายไม่ถ่ายแล้วเหรอ
ช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ
นายไม่ถ่ายแล้วเหรอ
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ 6 โมงแล้ว
อันนี้เขาโบกปูนใส่หน้ามาเหรอ
น่าจะใช่
หน้าขาวเหลือเกิน
เทา
มึงว่าเขาเท่าเหรอ
ขี้เทา
ถึงเขาจะหัวงอกเขาก็ไม่ใช่เท่าเว้ยถึงจะงอกเต็มหัว
<laughs> เออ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 
โหหน้าขาวเหลือเกิน
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
เฮ้ย นี่มันไอเด็กกระโปรงห้องข้างๆนี่หว่า
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
ไปเอาแท็บเล็ตดีกว่า
ฉัน มาถ่ายมาดิ
มึงลองถือ อยากรู้มันส่องแสงได้ไง
เหี้ยกระสือ
กระสือชัดเจนเลยส่องแสงได้
อยู่ชั้นสาม
เอ้ยแท็บเล็ตนี้ไม่เหมือนของกูเป๊ะเลยนี่หว่า เหมือนของกูเป๊ะทุกอย่างจริงๆอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อย่าเพิ่งปิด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 เข้าเข้าเข้า
โปรดเธอดวงใจโปรดได้ฟังเพลง
บรรยากาศข้างในบรรยากาศดีบรรยากาศดี
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
เสียงซาวเฟรดดี้นี่หว่า ครูเป็นเฟรดดี้ เฮ้ยทำไมครูชุดเปลี่ยนสีอะ
เอ้าครู เป็นตัวเป็ดนะเอ้ยครูตัวแปลกมาตุ้ยครูตัวแปลกน้ำเหรอ
จะพูดอะไรนะตัวเปลี่ยนปิดนังนะ
<laughs>
เฮ้ยครูทะลุประตูได้ไงอะ
อุ้ยเสียงดัง ครูเสียงดังทำไมก้าวร้าวใส่นักเรียนเนี่ย
มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
เออครูคนแถวนี้เขาโอ้ยตกใจนายนู่
แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
ครูคนแถวนี้เขานอนอยู่ปิดประตูเสียงดังนะเนี่ย
ครูสมรศรี
สมอนสีเรืองแสง
อะไรเรื่องแสง
หัวเขาไง
เนี่ยนะ
เออกระพริบตาแล้วไปหาเศษผม ห้องนี้มีอะไรมียันอย่างเดียว ไม่มีของ เฮ้ย ไอ้โน่ครูจะวิ่งมาสแมัชกู มึงร้องอะไรครูอยู่ตรงกูหลิงกังกูลิกูลิกูลิงวาชาหลิงกังกูหลิงกังกูหลิงกังกูกูลิงวาชาหลิงกังกูหลิงกังกู อย่ามองหน้าได้ปะ ปิดประตูอัดหน้าเลย ไอ้โน่ครูแม่งจะวิ่งมาสแมัชใส่กู
เหรอ
เออ มันเอาหัวโขกประตูกูอยู่เนี่ย ไม่ไปไหนเลยเฮ้ย เอ้ยอย่าเฝ้าดิโกงอันนี้โกงไปออกไป
<laughs>
อย่าเฝ้าไม่ให้อย่าเฝ้านะ เออไปหาไอ้โน่นู่น
อ้าวนายเป็นไร
ครูแม่งแคมป์กู
โอ้แค้นว่ะครูนิสัยไม่ดี
กูสะดุ้งปี้เลย
ช่วยด้วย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 
สวัสดี ใครอ่ะคุ้นๆนั่นน่ะฮัลโหลนั่นใครอ๋อ วิ่งมาแล้วมันกลัวมันกลัวช้างกลัวช้าง
ครูเอาหัวมา แม่ผมเอาหัวมาให้นะครูเอามา
ครูบอกนั่นหัวใครนั่นไม่ใช่หัวครู เออเขาบอกเผาผมมาเอาทั้งหัวให้เผามั่งหรือเปล่า
คุย
นั่นใคร
ว่าเราไปดีกว่า
บอกมานั่นใครนั่นไม่ใช่ครูอ้าวไปแล้ว
กลัวไหมกลัว
กลัวไหมของฝาก
ไหม
ครูครู11 RV ผมเปล่า
11 Free Fire ผมว่าครู
เฮ้ยไม่ครูเล็งกูไม่ครูไม่เล็ง ครูบอกครูจ้องจะเล่นคุณอยู่เขาจ้องจะเล่นคุณน่ะคุณรู้ตัวหรือเปล่า โอ้โหเมื่อกี้อะไรแวบอะ
ที่เกือบตาย เกือบตาย
ตรงนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีเจอไม่เจอเลยเหรอ
ไม่เจอเลยอะ
อะไรอ่ะ
มึงเจอกี่อันละ
ไม่เจอ
ไม่เจอเลย กูโดนครูสแมัชเข้าที่หน้า
เสียงคือใกล้มาก
เหมือนครูกระซิบข้างหูกูอะ
อย่าทำกูอย่าทำกู
อย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำกู
กูไปไหนอะไร
เฮ้ยครูนี่ห้องน้ำนะอย่าเข้ามาดิ ช่วยด้วยกูโดนครูลวนลาม กูโดนครูลากเข้าห้องน้ำอ่ะ
ครูแม่งแข็งมึง
เฮ้ยครู กูเอาตะเกียงฟาดหน้าให้มึงเข้ามา กูไม่ไหวแล้วครูมาตัวตัวกูมา มาถกแขนเสื้อแล้วมา เอาไงวะเอาไงฮะมา เอาไงวะหลายรอบแล้ว ไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม
เหี้ยตกใจ
กูไม่ยอมแล้วกูไม่อยู่ด้วยกูไม่ยอมแล้วกูไม่อยู่ กูเข้าแล้ว กูเห็นไอ้โน่ตัวแตกกลายเป็นเลโก้ไหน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 
กูอยู่ไหน มุมห้องมุมห้อง
ไม่เห็น
นู้นไอ้สัตว์
อ๋อ แล้วทำไมไม่เก็บอ่ะ
เก็บมีอันนึงแล้วมีอันนึงแล้วเก็บไม่ได้
ไปเผา เผาศพพ่อ เฮ้ยมึงบังกู หยิบไฟ จุดเด้งโอ้ย เผาเราต้องถือด้วย ลนไฟเผา อันสุดท้ายชั้นหนึ่งนะ
ตกใจสัส
กูตกบันไดเลย เหลือชั้นไหนชั้นหนึ่งไหมถ้าชั้นหนึ่งก็ห้องนี้ อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าซีลงอย่าซีเรียส
ช่วยด้วย
ชั้นหนึ่งห้องสุดท้าย <laughs> เกือบโดนอัดตูด นี่ถ้าชั้นหนึ่งก็ห้องสุดท้าย ได้แล้วได้แล้ว
ไปไกลๆเฮีย เดี๋ยวมาใกล้กูนะครู นี่นายเราออกไปได้มั้ย
ออกไม่ได้มันมีกำแพงวิเศษอยู่ครูใช้ผลบาเรีย
ไปเหรอ
ไปเผา สวยงามครับ
เอากลัว กลัว
ทำไมครูดูล่ำจังอะ ครูไม่โบกมือหน่อยเหรอ
มันไปแล้วใช่ไหม
จะไปแล้วใช่ไหมอะ ทำอะไรต่อเดินไปหาป้อมยาม
จำเป็นมา ไอ้ป้อม ถือหัวครูสมร เนี่ยกูไป
ครูเป็นกระสือเหรอครูส่องได้ส่องแสงได้ไงครูเป็นกระสือเหรอ
โหมันต้องสีส้มแดงไม่ใช่เหรอ
อันนี้กระสือเปลี่ยนหลอดไฟไง
LED อ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไฟดิสโก้ดีแค่ไหนละ
โอ้โหไอ้ยี่ไปดิสโก้แต่
อืม
ไอ้เหี้ยเต้นเลยปะล่ะยามหายามหายาม
แบบครูขึ้นมาเต้นอ่ะ
ยามไอ้เหี้ยยามมานี่มันต่อยกูเปล่าไอ้เหี้ย
ยามยามยามใส่เดี่ยวกันบ้างเออฮะ
เหี้ยกูไม่มีหัว
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว
กูไม่มีหัว
เจอครูสมรศรีละสิท่า
รู้ได้ไงอะ
คุณ รู้อะไร
รู้ได้ไงอ่ะ
เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
ครูเขาเสียไปเป็น20 ปีแล้ว
20 ปีเลยเหรอ
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
20 เยอะเยอะ
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย
น้าได้ยินเสียงปะตอนเนี้ย
เพราะไปลบหลู่หมอผี
ได้ยิน
เสียงเกมอ่ะ
เสียงมึงพูดอ่ะ
ประเทศไทยรวมเป็นเพื่อชาติ
ตืด โอ้ยมืด ครูเขาหลับในหรือเปล่า
อื้อหือ
อันนี้ครูก็แต่งหน้ามาใช่ไหม
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
ประตูได้ไหม
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
มึงเป็นยามแต่มึงไม่พกกุญแจทำไม
เหี้ยยามไล่ออก
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
ไล่ออก
ไล่ออก
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
สยอมทอง ตึกพยอมทอง
ก็ได้
โชคดีอ่ะ
โชคดีล่ะ
มึงไม่ไปในเวลานี้แล้วมึงให้กูไปเนี่ยนะ
ควาย
โคตรอ๋อไอโน่ใช่ไหม
<laughs>
โคตรเป็นมิตรเลยว่ะ ไม่ไปเองแต่ให้กูไป สุดยอดเลยว่ะ ไปเลยเดี๋ยวกูรออยู่นี่ เดี๋ยวนั่งรอ อุ้ย กี้กูเห็นกระสือ นี่ไง
รอด้วย
Speed run speed run อ้าวห้องนี้
พรุ่งนี้ดิฉัน ไปต่างจังหวัด
ไปต่างจังหวัดกลับมามะรืนแล้วกุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้
กับ ลืมเอากุญแจไว้
ที่ห้องนาฏศิลป์
นาฏศิลป์
คุณครูวาลิน เป็นไหนฝั่งนู้นอ่ะ
ชั้นห้า
ฟ้าผ่าตุ้ม
ห้องเวทีวะ ลืม
ไม่รู้เดินตามจุดไป นี่ไงห้องอะไรห้องเวที ผมฝากกุญแจไว้กับ
ตึกวิทย์
หมวดวิทย์ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ไปสนทนาไอ้สัมมนาต่างจังหวัดกับครู
ต้องไปตึกวิเหรอวะ จะบ้า
สำลี
กูนั่นน่ะ
เฮ้ย
ฮะสำลี
นี่มีใครปะ ไม่มีอ่ะ ไปขึ้นไป
เล่นเบสเด
ตึกวิทย์
ไอ้บาส
นี่มัน
โอโด
เบส
พี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่
พี่บาท
ไม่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 
พี่บาทที่เล่นเอ้ยพี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายตายไม่ใช่หรอ
ไม่จริง
พี่เขายิ้มให้อ่ะยิ้มกลับดิ <laughs> ใช่แล้วจะทำไมจะอยู่ฉันไหมล่ะไม่ ไม่มีขนมไม่ไป
หนุ่มน้าเหรอ
หากุญแจห้องฝึกเต้นรำอะไรเข้าช่องบันไดทำไม เต้นสวรรค์ลงทัน ดาขึ้นไป นี่ไง ปฏิสัมพันธ์ วิ่งไปต่อยพี่เบสที่เล่นบาส
เฮ้ยเราเอาไอ้นี่ว่าขังไว้ในห้อง
ล่อไปไกลๆ เปิดประตู
เปิดประตูไว้เลย
เปิดออกดู
ไม่ใช่ไอ้เบสแหกไอ้ดีฟมานะ
เข้าลูกบาสโยนใส่หน้าทำไม อาจจะ พี่เบส ไอ้เฮียเบส ไอ้เบส ไอ้สัส พี่เบส เบส พี่เบสจะทำหนู เบส
อยู่เป็นผู้หญิงนะคะอย่าทำหนู
พี่เบส หนูเป็นผู้หญิงนะคะอย่าไปทำหนูค่ะ อย่าแตะตัวผู้หญิงนะคะพี่เบส
ผิดกฎศีลธรรมนะคะ
ไปแจ้งตำรวจนะคะ
ผิดศีลธรรมนะคะ
อย่ามายุ่งกับหนูค่ะหนูเป็นผู้หญิงนะคะ
ช่วยด้วย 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 อ้าอ้า
กูไปแล้วพี่เบสตัดหน้ากู กูวิ่ง เดี๋ยวนะหน้าอย่างนี้อย่าบอกนะว่า ไอ้เหี้ย ไอ้เบสมึงตาดีเกินไปแล้วมึงเป็นผีก็อยู่ส่วนผี จะยุ่งอะไรกับกู ห้องไหน
รอบ
เหี้ย ฮัลโหลพี่เบสอยู่ไหน Where are you เฮ้ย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 เหี้ย พี่เบสอย่าไปยุ่งกู อย่าไปยุ่งกูอย่าไปยุ่งกู เออ เหมือนกูเห็นใครแวบๆนะเมื่อกี้ พี่เบสเห็นตัวตรงประตูว่ากระชากคอไปกระทืบดิเนี่ยเพราะกูเลยเนี่ยเลยเก็บกุญแจได้เนี่ย ทางไหนวะ
ของกูหรือเปล่าที่ลอมไปในห้องให้อ่ะ
กูเป็นคนล่อ
โอ้ย
ไม่ มึงคนล่อส่วนกูคนหล่อนี่กูโดดอะกูโดดลงอะเป็นไงล่ะกูเฟี้ยวจัดอะ ไปอาคาร
โคตรตั้งใจคือเดลาดี
ตะเภาทองอ้าว
กะเพราทอง
กว่าจะได้มา แทบแย่เลยนะเรา
พยอมทองไม่เหรอไอ้พยอมทองไม่ใช่เหรอ
ไปไหนอะห้องเวทีอะ
เวที
แล้วเมื่อไหร่
เออจะไปเจอ
จบเสียที
ยังไม่จบง่ายๆรอดแล้วใช่ไหมเรา รอดไหมล่ะ
ไปห้องไหนวะห้องเวที
ห้องเวที
ถึงแล้วถึงแล้ว
ส่งอันไหนอะ สองอันเลยเหรอ
โอ้โห
ก็สวัสดี เข้าไปดิ
กุญแจ มีปัญหาอะไรเปล่าชี้หน้าเหรอชี้หน้าเหรอมีชี้หน้าเหรอ ทำไรนวดหลังอ่ะโน่
ใช่นวดหลังให้ครู
หน้าประตูปิดเอง
ฮะ
ประตูปิดเอง นี่ครูคณิตใช่ไหมเนี่ย
ไปนั่ง
ผม
จะมาเอากุญแจ
มาเอา กุญแจ
ครูบอกข้ามศพครูไปก่อน
ครับ
ครูเขาไปโดนอะไรมาเนี่ย
ข้าวไก่
โดนข้าวมา
ได้ครับ
ทดสอบเด็กดื้อ เดี๋ยวต่อยจานแตกเลย ครูมองหน้ากู เออ19 บวก 8ได้24 27 8 7 7 64 7 7 42อ้าวไม่ใช่เหรอ
อืม
ยี่โดนครูบีบคอ ครูปล่อยผม What the fuck
โอเคมาแล้ว
18 20 3
รอบเดียว
กูก็รอบเดียวเหมือนกัน นี่15หาร5ได้3 3 6 2 3 6 12
นี่มันข้อสอบมอจริงปะเนี่ยเฮีย
กูกดไม่ได้
หึ
กดเลข12ไม่ได้ หยุดแดกข้าวกูจะแดกหน้ามึงแทน อ่ะกูลองกดข้ออื่น กดได้เฮียข้อถูกกดไม่ได้ กดได้แต่ข้อผิด ไอ้สัส ครูมึงล็อกคำตอบกู นี่กูโดนเกลียน ดูตบหัวแล้วยื่นหน้ามึง นี่กูโดนเกลียน 20ลบ50ได้ลบ30 7 7 49 15หาร3เอ้ย15หาร5ได้5เอ้ยได้3 15คูณ2 30 2 20หาร2ได้10 30หาร10เอ้ยไม่ใช่30ลบ10ได้20เออ
กว่าจะผ่านเฮีย
กูอย่างเกรียนเลยครูรอคำตอบกู
แม่งเกรียนเนี่ย
แม่งเกรียน
กดข้ออื่นเอาเฮียกดได้
กดได้ข้อผิดที่ข้อตอบถูกตอบกดไม่ได้ นึกครูจะหยิบฟันมาให้
ไม่ กูเอาลำไส้ออกมาให้อ่ะอันนี้
<laughs> กุญแจแบบใด
หยิบไม่หยิบผิดเนี่ยหยิบผิด
What the fuck
พี่ยาม ผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงเหรอครับ
กูเพิ่งลงมาถึงอันนี้กูมาถึงป้อมยามแล้วเหรอ
พี่ยาม เฮ้ย
เฮ้ย
เออ ไม่นะ
พี่ง่วงแล้วแอบกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วซอสเลอะตัวใช่ไหม
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
เฮ้ยพี่ยามแอบหลับ ไขประตูดีกว่า ไม่ต้องสนครับสนทำไมไม่ใช่เรื่องของเรา เอ
รอดแล้วใช่ไหมวะ
๊ ออกมาได้แล้วเฮ้อ ท่อนี้มี impostor อยู่แน่ เฮ้ยไฟดับจะบอกนะว่า
เวรละไฟดับอีก
Among Us
ไฟแม่งกับ ค้างเลยเฮีย
อุ้ย สีแดงไม่ใช่ Among Us เหรอ ไม่รู้ว่าจะ Among Us ออกมาจากท่อ ตึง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 
มองเลย
อ้าวกูกลายเป็นหนูท่อที่มีหนูท่ออีกตัวมันกินข้าวอยู่
ก็อร่อยดิ
กาลเร็วตลอดละ
มาแป๊บนึง
ไม่ต้องมาแม่งกลับมาแม่งกลับมา
มาแป๊บนึงไปเอาน้ำก่อนติดคอเหี้ย
เอา ตายซะ
<laughs>
ต้องหาวาล์วทั้งหมด6อันนี่อันหนึ่ง เฮ้ยไฟปลอมมาไม่เห็นสว่างเลย ไม่ใช้หรอก นี่มีอะไรวะ นี่ไงวาล์ว
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย เขาเด็กรีบแดกข้าวก่อนมันเต้น
อ้าวนี่ไง เอ้ยได้สักไอ้เหี้ย
อร่อย
สะดุ้งเกินคาดสะดุ้งตัวลอยเลยเมื่อกี้
ทำไมวะ
แม่ง jump scare smash เข้าที่หน้ากู ครูแม่งกระพริบตาด้วย เฮ้ย
เออ
โดน สแมัค เหลืออีก2อันแล้ว เอาไอ้ตัวถ่วงที่มีประโยชน์แค่สร้างเสียงรบกวนนี่ออกไปดิ
แต่
โอ้โห
ได้กินเสร็จแล้วมัน
โอ้ เธอออกไปนะ ฉันไม่ชอบเธอ ออกไปไกลๆ กูเกลียดมึงไอ้สัส
ใครเหรอ
หมายถึงมึงไอ้โน่
อ้าว
ใครเปิดสัญญาณเตือนภัยว่าเสียงวอ
โทษที
เอ้ยอย่าซูมดิกูเปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเกรียนกูไอ้สัส
<laughs> กูโดนเกียร์กูโดนเกียร์
เหี้ยกูกำลังจะเปิดแม่งทำหน้าจอกูซูม มาดิมาดิมาต่อยป่ะมากูใส่เดียวปุ้ง ทำไมกูสวนไม่ได้อะไม่เห็นยุติธรรมเลย
<laughs> มึงเอาช้างช้างเนี่ย ให้หน้ามัน
กูช้างตีหน้ามันนะเฮ้ยกูเจอแล้ววันสุดท้าย
นี่ไม่กำลังไล่กูเลยนาย
เนี่ยตาลาเล่เหรอ เฮ้ยมันมีพลังจิตอ่ะ ผีมีพลังจิต น้ำท่วมน้ำท่วม
สายลับกินสอพอง
<laughs> ปลาหมึกสายลับ
<laughs> คาบิบาร่าสายลับ
พายูนสายลับแล้วต้องทำอะไรวะ นี่ไงบันได มองไงบันไดกูเห็นเป็นรั้วข้างๆอ่ะ
กระโดดไม่ได้อะ
ข้างใน อ๋อฝั่งนู้น
ที่แม่งซูมไอ้เหี้ยมันซูม
เอาขึ้นบันได อย่าขึ้นบันได
เฮียบันไดสายเหรอ
ยี่บันไดมันยังจะสายลับอีกเหรอ
กูสมรสีสายละ
ยี่ทุกคนเป็นสายลับหมดเลยเหรอ
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
เฮียยามสายลับ
ฮ่า
สายยามอ่ะ เฮ้ยถึงบ้านแล้วโอ้
นึกว่าจะมึงจะถอนเกี้ยว
นึกว่ากูจะต้องนอนโรงเรียนซะแล้ว
กลับมาแล้วนะแม่
อ้าวลูก กลับมาแล้วเหรอ
ไม่เสียงแม่ไม่เข้ากับหน้าเลยอ่ะ
ทำไมลูกมอมแมมจัง ไปทำอะไรมา
ไม่มีอะไรหรอกครับแค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
เสียงแม่สาวมากเลยแล้วดูสภาพสิ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ไอ้โน่คิดเหมือนกันปะ
แม่แบบ
ครับแม่
เสียงแม่แบบใช้ได้
เสียงแม่ใสมากเลยอะเสียงแม่ขาวมาก แม่เสียงขาวเว้ยแต่หน้าแบบไม่แต่ผมก็ขาวเหมือนกัน
เสียงขาวแบบอายุพอดีเลย <laughs> เสียงขาวผมก็ขาว
เสียงขาวไม่พอผมยังขาวอีก
มาลูกมากินข้าว
เออ
นั่นแม่นายเหรอ
อุ๊ย
นักคณิตศาสตร์โอลิมปิก อุ้ยเสียงกินข้าวเหมือนไอ้โน่เมื่อกี้เลย
ผมไปนอนแล้วนะครับ
อย่างนี้เลยเหรอ
ฝันดีนะครับแม่
เออ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเงี้ยแหละ
จ้า ฝันดีนะลูก
<laughs> ก็ไม่ต้องถึงฉากนี้ไงก็กินข้าวแล้วไง
อ๋อ กินก่อนมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อืมกินในท่อระบายน้ำ กินอะไรกินขี้อ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเอาน้ำมันมาทาตัวเลยลอยได้
เฮ้ย สีแดงอย่างนี้อย่าบอกว่า Among Us
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้
เฮ้ยอุ้ยสาวมาหาที่ห้อง
หนุ่มน้อย เฮียสาวมาหา
เหี้ย jump scare 6 PM
ไอ้สาวคนนี้ก็น่าจะน่ารักอยู่นะสาวคนเนี้ย
ตัวแดงมาหน่อย
อืมตัวแดงเนี่ย
To be continue โปรดติดตามตอนต่อไป
ภาคสองน่าจะมาในปีนี้อะมั้ง
ปีนี้เท่ากับเดือนสุดท้ายวันที่สุดท้าย
ไม่เป็นไรก็ถือว่าผิด
เวลา 5 ทุ่ม 59เฮ้ย ชื่อใครวะเนี่ย
ฮะ
ชื่อใครวะเนี่ย โอ้โห
อุ้ยชื่อใครวะเนี่ยชื่อตัวแดงๆเนี่ยโอ้โหชื่อคนมันโคตรเท่อะ
เออ ขอบคุณที่ชม และสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มองอะไรอ่ะ